บกมึง เออเอาสู้สู้มึงแบกได้เยอะ โอ้บอกนี่คือเป็นคนยิงสี่วะ
แบกขึ้นบ้านบาป
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝนอยู่กับพ่อเยี่ยมคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้พ่อเยี่ยมเอาเขาขึ้นเล่าเนาะครับเนาะ มีคนซอยพุ่นคนซอยหลายอยู่ แต่ว่าผมตั้งแต่เห็นบอกอมโออยู่เนี่ยมันไปใส่มันมาเอาเขาขึ้นเล่าบ่เห็นเลยเห็นแต่บักเกียดขับรถ พุ่นบักเกียดกำลังเอาจะเอารถมา โอ้ยเมื่อยเว้ย หลายอีหลีครับพี่น้องเมื่อย มื้อนี้เมื่อยแห้ง นั่นบักเกียดมาแล้วครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอา
โมโม
มึงขี่รถว่าเป็นไงมันชี้ยังวะ เนื้อจืด
มันอยากครับ
มันขับรถมาเป็นมึงใช่มันขับ
มันอยากไปเสียงมาอยู่นี่เราข่อยมาหอดเจ้า
โอ้ ยห้ามันโอ้ยกูนายอีหลีว่าบักห้านี่แม่
ถอยถอยถอย
คิดว่าข่อยจะไหนใส่แว่นตาแต่ขี่รถกับมัน
บักห้านั่นดำๆอยู่นั่นเพิ่นมันม้วนเนาะเป็นเย่เย่เย่
เฮ้ยหนูว่าแล้วไป
เอ้ยกับผู้สาวเพิ่นนี่คักอีหลีว่าคนละข้าง มึงขี่รถจังซี่มึงมันมันอันตรายมึงหูบ่
โอ้ยบ่อันตรายดอกหยอกซื่อๆ
ดอกยังบึ้นบึ้นมาจังซี่กูจนกูได้โดดดอกอ่ะ เอ้ยบักหนาไงเอ้ย
ก็เพิ่งหัดขับรถ
หาขับรถมึงก็ต้องหับตั้งสติเราสตาร์ทนี่ล่ะ
เจ้าเองที่กระสันสีขี้รู้ออก
ว่ามึงขี่รถเขาไปชนหยังล่ะ
มันรู้ มันสีออกรู้หรือเปล่าเลย
เฮ้ยรถเขามัน
โอ้ยจะเบิ่งรถมันหอดเสาอากาศ
นี่เรื่อง ออกกระเสาเพ่งเขาเนาะ
วิทยุวิทยุ
โอ้ แบกขึ้นไป
เออบักแต่ง
ขับรถพ่อกำตาอยากขับรถ
ยังไปขามไปบ่นยังไม่อีกนี่ มึงไล่อายอยู่มึง
โอ้ยสกปรกแห้งเนาะ กางเกงกับพวกกางเกงบัน ว่าจังมึงเอาเสียบ้านกูมาใส่หยังกูถามเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาว่ามันสกปรก คนสกปรกแล้วมาเฮ็ด
โอ้ยก็อยากเท่ก็อยากเท่เนาะ
ขามก็ถึงยังไม่อีกหนึ่ง
เหยียบตะบู
มึงกินสปอนเซอร์ไป
กินแล้ว
คุณกูซื้อไว้ให้นะ
กินแล้วกินแต่ก้อนเจ้าพุ่นน่ะ
ว่ามึงสิแตกก้อนกูพุ่นน่ะ
เออ
ไปเบียร์คืน
แบกมึงเอาแบกมึง เออเอาสู้สู้มึงแบกได้เยอะ โอ้บอกนี่คือเป็นคนยิงสี่วะ
แบกขึ้นบ้านบาป
พวกขาพวกขาบัน โอ้ยกูไม่อยากกินตัวน้องว่ะกูคิดว่าตอนบักบ้าจกกบกว่ะ
ไฟช็อตมือ
ยังก่อน
มันคิดว่าตอนบักบ้าจกกบบักเวนขามึง
ว่าระวังมันจกกบเลย
โอ้ย
ว่านี่นี่กูเลยนี่แขนบักว่ากระจกกบแบบนี้ล่ะนี่แล้วก็ต้วยขึ้นมาเหนียวตื้มแล้วก็มาดมมึงเนี่ย ง่ายขี่เขาก็คักเนอะว่าง่ายกบว่าซั่น
มีบอมีการเอาเฟี้ยงอุดไว้ผม
โอ้ยบอกดูแลเป้ายิบแม่กระสอบ
มามาสิเลี้ยงกันไหน
โอ้หนามันขึ้นไงเถอะวะ เอาเห็ดไปลูกเออโอ้
เอา บ่ได้อีกจังซี่ก็บ่ได้
เอามาเกิดขึ้นมันเอา
กลัวบ่ได้
หนึ่ง
ขึ้นเอาขึ้นทั้งเอา
หนึ่ง
สอง กลัวบ่ได้อีก
โอ้ย
โอ้ยมึงก็นี่ไม่แข็งแรงมึง
มือตัวใหญ่ซื่อเนาะ
โอ้
ตัวใหญ่บ่ถืออาหาร
เออ
มาสัวมาโง่แห้งเนาะคนแม่
เอาขึ้นดีๆมึง
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมานี่เด้อ
เออ
อืม
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้
โอ้มึงจะสกปรกอะไรอมโบเอ้ย
ไอ้เอ้ยขี่ออกแล้ว
โอ้คนนี่เนาะ
โยกโยกแล้วมันสิบ่เลี้ยวนี่
ไงซื้อไงบ่ถือทหารตัวนี้
เอา
โอ้
เว้ย มึงก็เบี้ยงขึ้นจังซี่แม่
มันมันมีแห้งเนาะ
เอาให้เราเอาให้มึงเอา
มึงเมืองไว้นะ
เอา เออ
มึงเมืองไว้
นี่นี่
นี่
นี่ซ้ำนี่แม่มึงเฮ็ดบ่ได้
มึงเมืองบันเวลาส่งเอา
เอาไปแล้วส่งอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เออ
อืม เฮ็ดจังสี่เฮ็ดบ่เป็นเขาเบาๆหนึ่ง พากันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดเวียกพ่อกำกานี่ เวลากินเนี่ยนะพากันกินนี่
ให้เพิ่นเฮ็ดคนเดียว
เออ
กินซัมเมโค
นี่เอาท่านนี่
อุ้ยนั่น ไปเฮ็ดบาปอันผู้สาวบ้าๆอยู่แล้ว โอ้ย
โอ๊ย
มึงก็มึงโตมึงก็โตมึงอันไอ้นี่นะ บ้ามาแม่ ผู้สาวบอกเราอันนี้นะ เออนั่นน่ะเอาสู้สู้เอา
เออ
เอาเออ
หน้าแดงเลย
โอ้หน้าแดงจึ้งครึ่งเลยวัน
แดงเดืองหืออยู่จากมัน
โอ้ย เอาพี่น้อง
ขี่ตาแล้วว่าขี่ตา
เดี๋ยวโอ้ฉีตาพ่อฉีตามาทุกวันไปฉีตาแห้งเนาะ ไม่เลย เอาพี่น้อง พ่อไปซ้ำนี่แหละครับผมฉีตากับพ่อฉีตาคือเห็นผู้สาวบ้าๆบาแหละครับผม โอ้ยผมรับบ่ได้เลยแบบนี้
ขี่ตาว่า
โซกปรกแห้ง
เอาไป
โอ้ อยากขับรถขับพ่อกำกาเนี่ย เอาพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดอำเภอใดก็เมนมาเล่นน้ำนะครับพอเยี่ยมเอาเขาขึ้นเล่ามือแล้วสบายแล้วเหลือแต่กระบุญกระถินบุญเขาเปิดเพลงเติมๆอยู่
พูดไปต่อคงบักจืดก่อน
ฮะ
ไปต่อคงบักจืด เฝ้าปิดเย็นเวียก
โอ้ยบักฮานี่แม่นั่นเป็นอีหยังวะพระแต่ผู้สาวมาน้ำนี่เพิ่นหาวน้องน้องน้อง
โว้ยมันขัดมันว่ามันนอนละเมิด
เราเนี่ย
มัน
นี่อยู่สิ
มันเขาใส่สีหมวก
โอ้ยเอาพี่น้อง พอเยี่ยมขอเอาเขาขึ้นเล่ากันครับผมพอสำนี่ละ บ๊ายบาย